มีข้อเท็จจริง Fast and Furious 7 ไม่
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ ไม่เยอะ Fast and Furious 7 ไม่เยอะ
ไม่ใช่ไม่พูดไม่หยุดสิ
Top Gun ก็เยอะ
Frozen หนึ่ง Frozen หนึ่ง
Top Gun เกี่ยวอะไร
ก็ยิงเขาก็มีไงก็ยิงเขาก็มีไง
เห็นด้วยเห็นด้วยไหม
ไม่รู้ดิไม่เคยดูเลย กูไม่รู้ไง
กูว่า Frozen Frozen จะสู้ Fast จริงๆเหรอ ดิสนีย์อะนะ
ไอ้บุ๊กเอาจริงนะ คือตอนนี้มีคนฟังอยู่ คือตอนนี้มีคนฟังอยู่ประมาณ 15,000 คน คือกูก็ไม่อยากจะด่ามึงออกสื่อนะ แต่ขอหน่อย
อันไหนลองด่าสิ ปกติก็ด่าทุกวันอยู่แล้ว
คือหูเนี่ยนะ มันมีไว้ฟัง ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยก็ตัดทิ้งซะ
ก็ชอบ โอ้โห